ชีวิตที่ดีงาม ชีวิตที่อุดมไปด้วยมงคล ไม่ได้หมายถึงชีวิตที่ไม่มีปัญหา ไม่ได้หมายถึง ชีวิตที่ราบรื่นพรั่งพร้อมไปด้วยวัตถุหรือความสะดวกสบาย แต่เป็นชีวิตที่ โลกธรรม ไม่สามารถจะทำจิตให้หวั่นไหวได้ โลกธรรมมันก็มีทั้งฝ่ายบวกฝ่ายลบ ฝ่ายบวกก็คือ ลาภยศสรรเสริญแล้วก็สุข สุขนี่หมายถึงสุขเวทนา ฝ่ายลบก็คือเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาแล้วก็ทุกขเวทนา ชีวิตที่ดีชีวิตที่น่าสรรเสริญในพุทธศาสนา ไม่ใช่ชีวิตที่อยู่บนกองเงินกองทอง หรือว่าเต็มไปด้วย โภคลาภวาสนา แต่เป็นชีวิตที่ไม่หวั่นไหวในยามขึ้นหรือในยามลง บางคนเขาก็อาจจะ ไม่ได้มีชีวิตที่สะดวกสบายมากนักแต่ว่าเขาก็ไม่ได้หวั่นไหวไปกับในความยากลำบาก แม้ว่าจะไม่มีชื่อเสียงสรรเสริญก็ไม่ได้เป็นทุกข์ ในทางตรงข้ามถ้าหากว่าชีวิตนั้นเต็มไปด้วย สิ่งที่สมปรารถนา มีทรัพย์สมบัติมีชื่อเสียงเกียรติยศแต่ว่าจิตใจนั้นเนี่ย มันเพลิน ไปกับสิ่งเหล่านั้น คือโลกธรรมฝ่ายบวก ก็เป็นชีวิตที่ สามารถจะเป็นทุกข์ได้ทุกเวลา เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ คือโลกธรรมฝ่ายบวกนี่มันไม่เที่ยง มันก็มีวันแปรปรวน ยิ่งคนที่ปล่อยใจเพลิดเพลิน ไปกับโลกธรรมฝ่ายบวกมากเท่าไหร่ เมื่อถึงเวลาแปรเปลี่ยนมันก็ทุกข์มากเท่านั้น เหมือนกับยิ่งลอยสูงพอตกลงมามันก็เจ็บ ยิ่งสูงมากเท่าไหร่ก็เจ็บมากเท่านั้น ผู้ที่มีปัญญาก็แลเห็นว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง เมื่อโลกธรรมฝ่ายบวกเกิดขึ้นกับชีวิตก็ไม่เพลิดเพลิน เพราะรู้ว่าไม่นาน มันก็แปรเปลี่ยนไป ก็เกี่ยวข้องกับมันได้อย่างถูก ไม่ใช่ว่าปฏิเสธมันนะ ไม่ใช่ว่าหนีมัน อย่างพวกที่เป็นนักบวช พวกฤาษีหรือพวกนิครน พวกนี้เขาเป็นพวกที่หนีโลกธรรมฝ่ายบวก ไม่ต้องการที่จะไป พบกับความสะดวกสบาย ก็เข้าหาการทรมานตน แต่พุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธสิ่งเหล่านี้แต่ว่าให้เกี่ยวข้องกับมันให้ถูกก็คือว่าไม่เพลิดเพลินไม่ยึดติด ไม่ยึดติดในรสอร่อย เขาถวายอาหารที่ประณีตเขาถวายจีวรที่ประณีตก็รับ เมื่อสมควรแก่เหตุ เมื่อผู้ถวายนั้นมีศรัทธาเขาถวายกุฏิที่สร้างอย่างดีก็รับไม่ได้ปฏิเสธความสะดวกสบายจากสิ่งเหล่านั้นแต่ว่าก็ไม่เพลิดเพลินยินดี แม้ว่ามีสุขเวทนาเกิดขึ้นจากการใช้สอยสิ่งเหล่านั้นก็รู้ทัน ก็รู้ แล้วก็สามารถที่จะ วางใจเป็นปกติได้ แต่คนที่ไม่ศึกษาไม่มีปัญญาไม่มีสติเมื่อใช้สอยสิ่งเหล่านี้ก็จะไปเพลิดเพลินติดในรสอร่อยเสร็จแล้วก็ทุกข์ภายหลัง เปรียบเหมือนกับปลาที่ ไปกินเหยื่อเห็นเหยื่อก็เข้าไปหา เมื่อฮุบเหยื่อทีแรกก็มีความอร่อยอร่อย แต่ต่อมาก็พบว่าเบ็ดแหลมมันก็ทิ่มปากเอา ก็เจ็บปวด อันนี้เป็นธรรมชาติของโลกธรรมฝ่ายบวกหรือว่ากาม กามคือสิ่งที่น่าพึงพอใจ ทางตาหูจมูกลิ้นกายคือมันมีคุณตรงที่มันมีรสชาติที่อร่อยอร่อยทำให้สะดวกสบาย แต่โทษก็คือว่ามันเต็มไปด้วยทุกข์ มันแปรปรวน ก็เหมือนกับเหยื่อที่มันฝังเบ็ดเอาไว้หรือเหมือนกับปลาที่เต็มไปด้วยก้าง แม้รสชาติจะอร่อยอร่อยแต่พอกินเข้าไป กินไม่เป็นก้างปลาก็แทงเอาปลาที่ฮุบเหยื่อตะกลุ่มตะกรามงับเข้าไปมันก็อร่อยอร่อยทีแรก ประเดี๋ยวเดียวก็โดนเบ็ดทิ่มเจ็บปวดอาจจะถึงตาย นี่เรียกว่าโทษเรียกว่าอาทินวะคุณประโยชน์คือความอร่อยอร่อยก็เรียกว่าอัสสาทะ แต่ผู้ที่มีปัญญา ก็รู้จักเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้เมื่อจะเสพสิ่งที่อร่อยอร่อย ก็ไม่ได้เพลิดเพลินกับมัน ก็อาจจะเปรียบเหมือนกับปลาที่ฉลาดนะก็กินเหยื่อ แต่ว่าเบ็ดไม่ทันจะทิ่มเมาหรือกินปลา โดยที่ระมัดระวังไม่เพลินไปกับรสชาติของเนื้อปลาก็เลยไม่โดนก้างปลาทิ่มเอาก้างปลาไม่ติดคอ นี่คือความแตกต่าง เพราะฉะนั้นก็เลยอยู่ในโลกได้ ท่ามกลางความผันผวน บางทีท่านก็เปรียบเหมือนกับว่าเป็นลิ้นงูที่อยู่ในปากงูปากงูนี่มันก็เต็มไปด้วยเขี้ยว นี่คือธรรมชาติของโลก ซึ่งเต็มไปด้วยทุกข์ มันแฝงอยู่ในสุขนั่นแหละ ของที่อร่อยอร่อยมันมีทุกข์แฝงอยู่ทุกข์นั้นไม่ได้หมายความเฉพาะความแปรปรวน แต่มันยังรวมไปถึง สิ่งที่ มันทำให้เกิดความเบื่อหน่ายได้ อย่างอาหารที่เรากินอร่อยอร่อยมันก็อร่อยอร่อยเฉพาะมื้อแรก ถ้าเรากินทุกวันทุกวันทุกวัน เช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นกินตลอดอาทิตย์กินตลอดเดือน ในความอร่อยอร่อยก็จะค่อยๆจางคลายไป มันจะมีความเบื่อเข้ามาแทนที่ แล้วจากความเบื่อนั้นก็กลายเป็นความเอียน จนบางทีนี่แค่เห็นก็เอียนแล้วมันกินไม่ลงเพราะมันกินทุกวัน แม้ว่าจะเป็นอาหารราคาแพงแค่ไหนจะเป็นหูฉลามจะเป็นไก่ย่างจะเป็น หรือแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย นี่คือความสุขที่แฝงไปด้วยทุกข์ หรือเหมือนกับที่ได้ยกตัวอย่างว่า อิริยาบถไม่ว่าท่าไหนที่เราคิดว่ามันสบายมันก็สบายในทีแรก พออยู่ในอิริยาบถนั้นนานๆไม่ว่านั่งเอนนอนทำไปนานๆความทุกข์มันก็ปรากฏ กลายเป็นความเมื่อย ขนาดนอนไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็ยังเมื่อยได้ถ้านอนเกิน10ชั่วโมงหรือว่าเกิน8ชั่วโมงก็จะเริ่มเมื่อยและในที่สุดก็จะมีแผลกดทับ อันนี้เรียกว่าเป็นทุกข์ที่แฝงอยู่ในสุขเพราะฉะนั้นผู้ฉลาดผู้มีปัญญาก็จะ ไม่ไปเพลิดเพลินยินดีกับมันมาก ไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็ไม่ยึดติด ในอีกด้านหนึ่งโลกธรรมฝ่ายลบมันก็ได้แก่สิ่งที่ไม่สมหวังเสื่อมยศเสื่อมลาภ ความพลัดพรากจากสิ่งที่น่าพอใจ รวมทั้งทุกขเวทนา ไอ้สิ่งเหล่านี้ผู้ที่มีปัญญาก็ไม่ผลักไสไม่รังเกียจ คือเกี่ยวข้องกับมัน ถึงแม้ว่ามันจะทำให้เกิดความไม่สบายกาย แต่ว่าใจก็ไม่ทุกข์ไปกับมัน ที่ใจไม่ทุกข์ก็เพราะว่ายอมรับมันตามที่เป็นจริงได้ ยอมรับว่ามันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติเช่น เจ็บป่วยมันก็เป็นธรรมดา มันเป็นธรรมชาติที่ต้องเจ็บป่วยพลัดพรากสูญเสียของรักคนรักมันก็เป็นธรรมดา ที่จริงเตรียมใจไว้ตั้งแต่ตอนที่เพลิดเพลินยินดีตอนที่ประสบความสมหวังแล้วคือช่วงที่ประสบสิ่งที่พึงปรารถนา เนื่องจากไม่ประมาทเนื่องจากเข้าใจความเป็นจริงว่าสักวันหนึ่งมันก็แปรปรวน ไม่ได้เพลิดเพลิน เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาที่มันแปรปรวนไปจริงๆก็ไม่ทุกข์ เมื่อคนที่ตอนที่เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองก็ ไม่ได้เพลิดเพลินหลงไหลไปกับมันก็ตระหนักว่าสักวันหนึ่งมันก็ถึงเวลา ที่จะลดถอยต่ำลงตามวัฏจักรของเศรษฐกิจ เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย ตอนที่เศรษฐกิจรุ่งเรืองก็ไม่ได้เพลิดเพลินแล้วก็ยังมีการเตรียมตัวระมัดระวังหรือเตรียมแผนเอาไว้ พอเศรษฐกิจมันเข้าสู่ขาลง เงินเฟ้อของแพงก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าทำใจไว้แล้วเตรียมไว้แล้วใจไม่หวั่นไหวอันนี้เรียกว่าโลกธรรมไม่แต่ต้องให้เศร้าหมอง แต่คนส่วนใหญ่ไม่ใช่เช่นนั้น ตอนเศรษฐกิจดีก็เพลิดเพลินยินดี เหมือนกับว่ามันจะอยู่กับเราไปตลอด นั้นพอเศรษฐกิจตกต่ำ มันก็ไม่ตกต่ำมันแค่ถดถอย น้ำมันแพงของแพง ก็โวยวายกันใหญ่ เหมือนกับว่าจะอยู่ไม่รอดทั้งที่พวกเราก็เคยเจอ เหตุการณ์ที่มันแย่กว่านี้มาแล้ว สมัยเศรษฐกิจปี 40 มันก็แย่กว่านี้ 30-40 ปีก่อนมันก็แย่กว่านี้ จำได้ตอนเด็กๆนี่ต้องเข้าคิว ซื้อน้ำตาลซื้อข้าว ประมาณปี 1516 เนี่ยต้องเข้าคิว ซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่มีภาพอย่างนี้แล้ว และยิ่งสมัยคนรุ่นพ่อเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็คงเสียชีวิตกันไปเยอะแล้วนะ โตในสมัยสงครามโลกครั้งที่2โอ้ลำบากกว่านี้เยอะ ไม่มีน้ำมันต้องใช้ น้ำมันขี้โลน้ำมันขี้โลนี่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครรู้จักแล้ว น้ำมันก๊าซไม่มีสบู่ไม่มีแม้แต่ กระดาษจะใช้ ก็อยู่กันมาได้แต่ทุกวันนี้เรามีทุกอย่างพรั่งพร้อมบริบูรณ์แต่คนก็ยังโวยวาย เหมือนกับว่าโลกมันจะถล่มทลายให้ได้ อันนี้ก็เพราะว่าไม่ได้เตรียมใจไว้แล้วก็ใจมันก็ ไม่ยอมรับมันปฏิเสธ ที่จริงถ้าเริ่มทำใจยอมรับว่ามันเป็นความเป็นจริงที่หนีไม่พ้น ใจมันก็นิ่งได้ ความทุกข์ของคนเราเกิดจากมันดิ้นที่จะปฏิเสธดิ้นที่จะผลักไสออกไป เราก็เรียนรู้ที่จะเผชิญกับโลกธรรมโดยจิตไม่หวั่นไหวก็จากการปฏิบัตินี่แหละ เพราะว่าใจของเราก็มีขึ้นมีลงไปตามอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวก็เพลินนึกคิด ไปในเรื่องที่เป็นอดีตที่ เคยสนุกสนานใจมันก็เพลิน พอนึกถึงเหตุการณ์ที่สูญเสียคนรักหรือว่าประสบกับปัญหาในชีวิตในการงานใจมันก็ตกอันนี้เพราะไม่มีสติ แต่ถ้ามีสติก็แค่เห็นมันเฉยๆหลวงพ่อคำเขียนบอกว่าคิดดีก็ตามคิดชั่วก็ตามก็ช่างมันคิดดีก็อย่าไปยึดคิดชั่วก็อย่าไปปฏิเสธ บางทีมันคิดไปในทางที่ ไม่สวยไม่งามเกิดกามราคะมากขึ้นก็ดูมันเฉยๆอย่างนั้นแหละฝึกให้ดูมันเห็นมันด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่เข้าไปยึดติดในสิ่งที่เป็นบวกไม่ไปผลักไสในสิ่งที่มันเป็นลบ นะสิ่งที่เป็นลบก็จะหมายถึงความเครียดหมายถึงความฟุ้งซ่านหมายถึงนิวรณ์ต่างๆความหงุดหงิดปฏิฆะความขัดเคืองปกติพอมันเกิดขึ้นมันก็อยากจะผลักออกไป แต่ถ้ามันไม่ไปจิตมันก็เป็นทุกข์มันดิ้น ดิ้นมันก็มีสองอย่างนะดิ้นเพื่อจะผลักออกไปกับดิ้นเพื่อจะครองมัน หรือดิ้นเพื่อจะยึดมันให้อยู่กับเราไปได้นานๆเช่นเวลาเกิดความสงบมันก็เพลินกับความสงบดื่มด่ำกับความสงบ เสร็จแล้วพอความสงบหายไปมันก็ทุกข์แล้วสิเพราะอยากจะให้มันเกิดขึ้นอีก เมื่อวานนี้สงบวันนี้ก็ เริ่มจะดิ้นเพื่อจะให้มันกลับมาเหมือนกับเมื่อวาน ดิ้นเพราะอยากกับดิ้นเพราะปฏิเสธ มันก็มีผลเสมอกันก็คือว่าเป็นทุกข์ไม่ว่าจะดิ้นเพราะอยาก หรือเพราะยึดหรือดิ้นเพราะผลักไสเพราะปฏิเสธเพราะไม่ชอบ งั้นเราปฏิบัติเนี่ยเราไม่ได้ยึดไม่ได้มุ่งเอาความสงบนะการปฏิบัติแนวสติปัฏฐานหรือที่นี่เนี่ย เพราะว่าสงบแล้วแต่ว่าไปยึดติดกับมัน ไปเพลินกับมันมันก็ทุกข์ เพราะว่ามันเป็นอนัตตามันไม่เที่ยง จะไปหวังจะไปฝากผีฝากไข้ไว้กับความสงบมันเป็นไปไม่ได้เพราะจิตเราเป็นอนัตตา มันไม่อยู่ในอำนาจของเรา เราไม่รู้แม้กระทั่งว่าอีกหนึ่งนาทีข้างหน้าเราจะคิดหรือไม่คิดหรือว่าเราจะคิดเรื่องอะไร ลองสังเกตดูนะจิตของเราเนี่ยแค่ความคิดหนึ่งนาทีข้างหน้านี่เรารับประกันไม่ได้ว่ามันจะมีสติหรือมันจะฟุ้ง และมันจะฟุ้งมันฟุ้งเรื่องอะไรเราก็ไม่รู้ พยายามจะคุมไม่ให้มันคิดเรื่องนั้นมันก็ไปโผล่ไปคิดเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราปฏิบัติเนี่ยเราไม่ได้เอาความสงบเราเอาแค่เห็นเฉยๆแค่รู้เฉยๆรู้ตะพึดตะพือไป ไม่ว่าดี หรือไม่ดีไม่ว่าบวกหรือลบแม้แต่สิ่งที่ไม่ดีถ้าเราเพียงแต่รู้มันเฉยๆเห็นมันเฉยๆตามที่เป็นจริง มันก็ทนอยู่ไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะทนต่ออาการเห็นอย่างมีสติอาการเห็นอย่างเป็นอุเบกขา แต่ถ้าจะพยายามปฏิเสธผลักไสมัน มันยิ่งสู้นะมันยิ่งขัดขืนนะมันยิ่งพยศนะ ยิ่งสู้ยิ่งปฏิเสธมันมันยิ่งชอบเพราะว่าเหมือนกับไปเติมฟืนให้มัน ทีแรกเราปฏิเสธมันแต่ไปมาเรากลับไปยึดติดมัน มันเหมือนกับมีไม้ต้นไม้มันจะล้มอ่ะนะสมมุติต้นไม้จะล้มแล้วเราเห็นก็เราก็ไปรับเราก็พยายามไปรับเพื่อที่จะผลักมันออกไป เราไปรับต้นไม้ต้นนั้นเพื่อที่จะผลักมันออกไป แต่มัน หนักมากเราก็ผลักไม่ไปไปมากลายเป็นว่าเราแบกมันเอาไว้ เราอยากจะให้มันไปไกลๆแต่ไปไปมาเป็นว่าเราไปผูกติดกับมัน แทนที่เราจะปล่อยให้มันล้มเราไม่เราพยายามเข้าไปยันเพื่อที่จะผลักมันออกไปอันนี้คือปฏิเสธคือการไม่ยอมรับแต่สุดท้ายเราก็ผูกติดกับมันเวลาเราปฏิเสธอะไรก็ตามเนี่ยใจที่ผลักไสใจที่ดิ้นเพื่อที่จะผลักมันออกไปเนี่ย มันก็ลงเอยด้วยการไปผูกติดกับมัน มีความโกรธเกิดขึ้นอยากจะผลักมันออกไปแต่สุดท้ายมันก็ผูกติดยึดกับความโกรธนั่นแหละ ยึดนึกคิดแต่เรื่องที่ทำให้เราโกรธวางไม่ได้ปล่อยไม่ได้เพราะมันเริ่มต้นจากการที่จะผลักมันออกไป แต่พอเราลองเปลี่ยนใหม่นะลองเห็นมันเฉยๆ ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรกับมันเรียกว่าวางใจเป็นกลางๆเมื่อเราวางใจเป็นกลางๆเนี่ยจิตเราก็ไม่เข้าไปยึดเมื่อจิตเราไม่เข้าไปยึด มันก็ไม่ได้รับการปรุงแต่งมันก็ไม่ถูกปรุงแต่งมันก็ดับไป เพราะว่าอารมณ์เหล่านี้เนี่ยมันไม่เป็นตัวเป็นตนมันเกิดขึ้นเป็นขณะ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 มันเกิดขึ้นเป็นขณะขณะที่เกิดดับเกิดดับทีเร็วมากแต่ที่มันดูเหมือนต่อเนื่องเพราะว่าเราไปปรุงมัน และสาเหตุที่เราไปปรุงมันเนี่ยมันก็มีสองอย่างคือเราเพลินไปกับมันหรือว่าเราไปพยายามผลักมัน แต่ยิ่งผลักก็เท่ากับยิ่งผูกยิ่งยึด ลองสังเกตดูสิ่งที่เราปฏิเสธมันเนี่ย เราอยากจะผลักมันออกไปแต่สุดท้ายเราก็ยึดติด